ต้องบอกก่อนว่าจริงๆเราเป็นบริษัท ที่เราแปรรูปมะพร้าวนะฮะท่านอาจจะไม่ค่อยคุ้นนะเนาะ เราทำกะทิ น้ำมะพร้าวส่งออกเจ็ดสิบประเทศทั่วโลกนะฮะจริงๆบริษัทเรานานมากแล้วล่ะสามสิบปีแล้ว นะครับก็ ผมผมชัดเจนว่าจริงๆแล้ว นะฮะ เราทำธุรกิจมาสามสิบปีเรารู้ว่าจริงๆแล้วคุณธรรมเป็นเรื่องสำคัญนะฮะบางทีคุณธรรมมันเป็นมันเป็นนามธรรมมาก นะครับบางทีเอ๊ะมันแล้วมันจะทำยังไงหรอนะฮะแต่จริงๆลึกๆแล้วคือคุณธรรมหรือหรือถ้าเราถ้าเราสรุปง่ายๆคือว่าจริงๆนี่แหละก็คือธรรมะนั่นแหละนะฮะที่ที่พระพุทธเจ้าเนี่ยเอามาใช้นะฮะคุณสามารถเอาเอาธรรมะ นะฮะมาใช้ใน นะฮะในการบริหารงานได้จริงๆเนี่ยคนจะมีพอเพียงคนจะมีวินัยคนจะมีสุจริตจะมีจิตอาสาเนี่ย จริงๆมันเป็นเอาท์พุตถูกต้องไหมมันเป็นผลลัพธ์อ่ะ คราวนี้ผลลัพธ์เนี่ยคุณจะทำไงให้คนของของคนของเราเนี่ยนะฮะของบริษัทเนี่ยเป็นอย่างนั้น จริงๆฟังยากนะ นะฮะเพราะว่ามันเป็นเอาท์พุตนะฮะคราวนี้ นะฮะสำหรับผมเนี่ยผมมีแนวความคิดว่า ถ้าเราต้องการผลลัพธ์อย่างเงี้ยเราต้องใส่ไปสองเรื่องนะฮะก็คือสภาพแวดล้อมภายในกับภายนอก นะครับผมนะฮะก็คือ สภาพแวดล้อมภายนอกก็คือว่าเราต้องจัดทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับให้ ให้คนที่อยู่กับเราเนี่ยนะฮะเขาเขาเกิดนะฮะเขาเกิดคุณสมบัติแบบนี้นะฮะ ก็อย่างอย่างที่อย่างหลายๆผมผมคิดว่าคงเหมือนเหมือนหลายบริษัทนะครับว่าจริงๆเราบริหารคนเนี่ยมันเหมือนบริหารบริษัท นะฮะมันก็เหมือนว่าเอ๊ะบริษัทเนี่ย นะฮะคุณทำบัญชีไหมนะฮะคุณก็ทุกทุกคนก็ต้องทำบัญชี นะฮะเพื่อจะได้รู้รายรับรายจ่ายนะครับเราเราต้องมี การตรวจสุขภาพร่างกายนะฮะของบริษัทไหมเราก็ต้องตรวจเราก็ต้องตรวจใช่ไหมครับเพราะงั้นเนี่ยเรื่องราวเรื่องราวเหล่านี้นะฮะบริษัทเลยพยายามจัดให้ทุกอย่างนะครับบริษัทเรามี ตั้งแต่สหกรณ์สหกรณ์เขาเรียกสหกรณ์ออมทรัพย์ก็คือว่าเมื่อก่อนกู้นอกระบบใช่ไหมมันก็ลำบากอ่ะเราก็ไปตั้งมา ห้าหก ปีแล้วหลังๆนี่เงินนอกระบบไม่มีกู้ถูกมากเขากู้ซื้อบ้านซื้อรถอะไรในบริษัทผมอ่ะอันที่สองเรามีสหกรณ์ร้านค้านะฮะอย่างอย่างเหมือนหลายๆท่านเลยเขาก็ไปซื้อของถูกๆมาแล้วก็พนักงานก็มาซื้อไปติดหนี้ได้เพราะติดหนี้ได้ปุ๊บเดี๋ยวเขาไปหักเงินเดือนนะฮะหนี้ไม่สูญอยู่แล้วนะครับแล้วก็ นะฮะทั้งสองสหกรณ์เนี่ยดำเนินการโดยพนักงานเราไม่เราไม่ทำเองนะฮะบริษัทไม่ได้ไม่ได้ค้ากำไรจากเรื่องพวกนี้บริษัทรวยอยู่แล้วแหละนะ ให้พนักงานเขาโอ้เขาเขาก็ได้ปันผลได้นั่นได้นี่คนกู้ก็ได้นะคนฝากก็ได้นะฮะ อันนี้เราอันนี้เป็นสิ่งที่เราทำหลักๆนะครับแล้วก็ตอนนี้ล่าล่าสุดปีนี้เราทำเรื่องเกษียณสุขเกษียณสุขไปถึงว่าบริษัทผมนะให้โอกาสนะเพราะว่าผมว่ามนุษย์เดี๋ยวนี้หกสิบมันไม่แก่นะ แต่แต่กำลังมันน้อยลง แล้วสำคัญก็คือว่าถ้าคุณหกสิบแล้วคุณไม่มี skill skill คือความสามารถพิเศษเนี่ยคุณอยู่ต่อไม่ได้หรอกถ้าคุณยังใช้แรงงานคุณอยู่ต่อไม่ได้ งั้นต้องมี skill งั้นเราต้องดูว่า เอ๊ะ พอเขาห้าสิบหรือสี่สิบห้าเนี่ยนะฮะ เราจับไปฝึก skill แล้ว เช่นอาจจะเป็นช่างไฟฟ้าพิเศษเลย ถึงแม้อายุคุณเกิน หกสิบ คุณก็ทำงานต่อได้ เพราะงั้นเนี่ยบริษัทก็เลยไม่ได้มีแผนเกษียณนะฮะว่า เอ๊ะ คุณจะอยู่ต่อได้นะ ก็คือหลัง หกสิบเนี่ยเราต่อเราต่อสัญญาปีปีต่อปีอยู่แล้วใช่ไหม แต่คุณสามารถอยู่ได้ถ้าคุณมี skill skill เกิดจากอะไรฮะ จากที่คุณจับเขามาฝึก นะครับ มาฝึกให้มี skill ก่อนนะครับ อันที่สองเนี่ยพออายุสี่พออายุ สี่สิบห้า นี่เราจับเข้าโครงการแล้ว เพราะเราต้องการให้เขาเก็บเงิน เก็บเงินหลังเกษียณ อันที่สองสุขภาพก็ต้องดี เราต้องมาดูเรื่องสุขภาพแล้ว นะฮะ เราวัดหมดเลยนะฮะ ใครเรามี เค พี ไอ วัดเรื่องสุขภาพ ใครเกินนี่เราถือว่าเป็นทุพพลภาพ บริษัทสามารถย้ายคุณไปตำแหน่ง แต่จริงๆไม่ค่อยมีหรอก สุดท้ายเขาก็ยอมลดนู่นลดนี่นะฮะ นะ อันนี้เราก็ทำนะฮะ เพราะงั้นเนี่ยผมว่าการอยู่ดีเขาเรียกว่าอยู่ดีมีสุขตรงเนี้ยมันเป็นปัจจัยภายนอกที่เราทำให้เขา ที่เราทำให้เขาว่าเฮ้ยมนุษย์เนี่ยคุณลองดูสิมนุษย์เนี่ยอย่างอย่างเราเนี่ยถ้าเราไม่ดิ้นรนมากเราเรามีความสุขเนี่ยถามว่าเราจะต้องไปโกงเกิงใครไหมไม่ต้องงั้นปัจจัยภายนอกดี คราวนี้เราไปทำปัจจัยภายในนะครับ แล้วสุดท้ายเราจะได้ผลลัพธ์แบบนี้ครับ ขอบคุณครับ
ร่วมขับเคลื่อนสังคมคุณธรรม ด้วยการสร้างองค์กรคุณธรรม พอเพียง วินัย สุจริต จิตอาสา รับผิดชอบ เพื่อสังคมไทยอุดมสมบูรณ์ มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืน